High tide.
สวัสดีครับผมZP Maplaiคนเดิมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานกันหลายเดือนหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ นี่ตัวผมใส่แว่น MLG ด้วย คือที่บอกว่าผมหายไปนานนะ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมอ่านหนังสือสอบนะครับ เพราะกลัวสอบตกนะแหม ต่อไปว่าอันนี้จะเป็นรางรถไฟนะครับ ใน mod Traincraft นะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนสร้างแบบ มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกครับ แต่ว่ามันต้องใช้แบบฝีมือคนออกแบบนิดนึงนะครับ เราวางบล็อกโอ้ยแหลกๆเอาเรียบร้อยครับแหลกครับเอา เดี๋ยวเราวางนี้นะครับ เราวางนะครับ5แนวอะไรวะ แนวนอน5นะครับ แล้วก็เราวางลงมาอย่างนี้นะครับ พอเราวางมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ต่อมันเรื่อยนะครับ คือคอมผมมันค่อนข้างแหลกโอ้ยโอ้ยโอ้ย คือคอมผมมันแหลกนะ ผมต้องนี่ขนาดผมปรับเอฟเฟกต์ต่ำสุดแล้วนะ ดูดิแม่งยังแหลกขนาดนี้ เราก็วางต่อมาเลยครับ คือถ้าใครคอมดีๆผมแนะนำให้เล่นเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก คือผมพอฝนเดี๋ยวผมปิดฝนก่อนไม่ไหว คือผมจะบอกว่าผมเล่นเวอร์ชัน 1.7.10 นะครับ 1.10 นี่ก็เป็นเวอร์ชันนี้มันมีหลาย mod รู้สึกจะมี mod จรวดก็มีนะครับ จรวดที่ไปดวงจันทร์นะครับ แล้วก็มีรถไฟ แล้วก็มีอะไรไม่รู้ครับ ผมไม่เคยเล่น Minecraft ในคอมนะครับ ไม่เคยลง mod ด้วยครับเป็นครั้งแรกครับ แล้วก็พอเราวางมาสักประมาณ คือผมเสียวมันแหลกนี่แหละไม่ใช่เลยหรอกเสียวแหลกแล้วแบบ อ๋อ พอดีครับพอเราวางมา5บล็อกนะครับ แล้วก็ทดสอบวางรางรถไฟเลยนะครับ เดี๋ยว ผมถ้าใครหรือใครจะทำแบบ3บล็อกก็ได้แต่ว่า5บล็อกมันจะดูแบบสวยกว่านะครับ อีกอย่าง5บล็อกนี่คือแบบ5บล็อกก็แบบให้รถไฟมันสวนกันได้นะแบบ เนี่ยผมทำตัวอย่างดูมันสวนกันยังไง นี่ผมลองทุบรางนี้ออกก่อน แล้วเราก็ถ้าเราจะทำให้มันสวนกันนะครับ ก็ง่ายๆครับ เราก็ว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นรางทางคู่นะครับ แต่ว่าผมทำทางเดี่ยวนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเราขึ้นโครงเลยนะครับ แล้วก็วางชั้นที่1 2อันนะครับ ชั้นที่2ก็2อันนะครับ พอชั้นที่3นะครับ เราต้องมาเป็น3อันนะครับ1โอเค3โอเค แล้วชั้นที่4ก็3นะครับ ชั้นที่5นะครับก็โอเคเอ้ยชั้นอะไรวะ โอเค อันนี้ชั้นที่5แค่นี้พอนะครับ แล้วเราก็มี5บล็อกแล้วตอนนี้1 2 3 4อันนี้4นะครับ แล้วก็5นะครับ แล้วก็โอ้ยแหลกๆแล้วนั้นก็ลงมานะครับ นี่ตรงนี้ก็เหมือนฝั่งนู้นนะครับ2แล้วก็2 1อันนี้ก็เอ้ยไม่ใช่3 3แล้วก็2นะครับ หลังจากนั้นก็ นี่ครับ มันก็จะออกมาเป็นโครงประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ เราก็ทำอย่างนี้แหละ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ วางให้ดูก่อนนะครับ พอได้ออกมาสัก เดี๋ยว นี่นะพอออกมาสภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราก็โอ้ยแหลกผมเบื่อที่มันแหลกนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าใครอยากให้มันสวยก็บล็อกเพชรก็ได้นะ มันใช้บล็อกเพชรบล็อกทองบล็อกขนแกะก็ได้นะครับ เอ๊ะบล็อกขนแกะเวอร์ชันนี้ถ้าวางมันจะตกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ บล็อกหินบล็อกไม้ได้เลยผมแนะนำเป็นควอตนะมันจะได้สวย ถ้าบล็อกไม้ผมก็ไม่มั่นใจนะถ้าเผื่อไปจุดไฟแช็กใส่มันก็แบบ อาจจะหายไปได้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่เชื่อว่าเนี่ยจุดไฟแช็กใส่มันจะไม่หายนะครับ นี่เป็นไงมันทนนะครับควอตเนี่ย แต่ว่าแรงระเบิดมันไม่ทนนะครับ ผมเคยระเบิดเนี่ยที่ผมมาต้องมาสร้างใหม่เพราะว่าผมเผลอแบบทำระเบิดตู้มใส่มันเรียบร้อยหายเลย เดี๋ยว แล้วก็วางเนี่ย3 3ใช่ไหม ชั้นที่ตรงนี้ก็3นะครับ3เอ้ย2นี่2โอเค นี่นะครับ เราจะสร้างทั้งหมด3อันนะครับ ทรงอย่างนี้ครับโอเค เดี๋ยวรอผมมีตังก่อนนะครับรอผมได้รายได้ก่อนผมจะไปอัพคอมใหม่นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะเพื่อให้เพิ่มความสวยงามนะครับ ตรงข้างบนมันเขาเรียกอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยว เขาเรียกอะไรวะผมก็ไม่ใช่เซียนสร้างสะพานรถไฟนะครับ อันนี้ผมก็ เพิ่งมาลองสร้างดูครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวใครของที่เล่นอยู่ในมัน นี่นะครับแล้วก็วางแบบนี้นะครับ ตรงมุมบนนะมันจะเป็นแผนที่นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวผมลองบินก่อนผมไม่ชินกับเล่นในคอมนะครับนี่มันก็จะออกด้านบนก็จะออกแนวประมาณนี้นะครับ ด้านข้างก็จะออกประมาณนี้นะครับแต่ว่า ต่อไปก็เสาสะพานนะครับหรือใครยังไม่ใส่ก็ได้ผมใส่เลยเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ต่อบล็อกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อลงมานะครับให้เป็นเหมือนรูปตัวทีครับนึกภาพไหมครับตัวทีแบบถ้าใครแบบเคยขับรถกับรถใต้สะพานก็ประมาณนั้นแหละครับ โอ้ยเดี๋ยวคือผมบางครั้งผมคลิกบล็อกแล้วมันไม่ติดนะครับผมลืมบอกไปนะครับถ้าจะวางบล็อกให้คลิกซ้ายนะเอ้ยคลิกขวา คลิกขวาแล้วก็ถ้าจะทุบบล็อกให้กด คลิกซ้ายนะครับนี่ครับเหมือนเราคลิกแบบคลิกเข้าเว็บไซต์อะไรแบบนี้นะครับ นี่นะครับพอเสาตั้งมาเราก็วางตรงกลางต่อนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ซึ่งความจริงไม่เกี่ยวกันเลยครับ แต่ว่าวางเพื่อความสวยงามเท่านั้นครับ เดี๋ยว เนี่ยพอเสาตั้งแบบนี้เราก็มาสร้างอันที่สองต่อเลยนะครับ เราก็มา พออันที่ เดี๋ยวพอสะพานสร้างเสร็จจะมีขบวนและรถไฟผสมมาเลิกข้ามด้วยนะครับ โอ้โหคือคอมผมมันไม่ค่อยดีโอ้ยแหลก นี่ผมปรับแบบต่ำแบบสุดแล้วนะครับมันก็ไม่ไหวบอกเลยใครคอมดีๆนะเปิดแบบสุดนะครับรับรองมันจะสวยกว่านี้นะครับ เดี๋ยว กด spacebar บินขึ้นนะครับ shift บินลงนะครับ เดี๋ยว shift E เดี๋ยว ตกเดี๋ยวผมตกน้ำบ่อยมากเพราะผมไม่ชินกับการเล่นในคอมนะครับ ถามว่าสะพานนี้ผมได้แรงบันดาลใจจากไหนนะครับผมได้ แรงบันดาลใจจากสะพานขาวทาชมพูจังหวัดลำพูนนะครับ ที่มันเป็นสะพานรถไฟสีขาวอะครับแบบข้ามลำน้ำแม่ทาครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ สร้างมาอันหนึ่งก่อนนะครับอย่างนี้ แล้วก็ยกขึ้นเหมือนกันนะครับเหมือนกับอันแรกที่ผมสอนทำไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยว พอตรงนี้นะครับก็เป็น3บล็อกนะครับ ตรงนี้ก็มานี่สักหนึ่งสอง แค่นี้5บล็อกแล้วนะครับ แล้วเราก็ เอาลงมานะครับ โอ้ยแหลกแหลกแหลกผมไม่ไหวจริงว่ะคอมมันแหลกหนักมาก ขอสายที่มันแหลกถ้าผมรู้นะครับคือแบบมันโหลดไม่ทันแล้วมันโหลดหนักนะครับ ดีไม่ดีคอมอาจจะระเบิดตุ้มก็ได้ เข้าไป นี่นะครับอีกอันอีกฝั่งหนึ่งเราก็มา เดี๋ยว ปกตินะผมจะบอกว่าสะพานรถไฟในชีวิตประจำวันนะครับในปัจจุบันดี ชีวิตจริงดิกูพูดอะไรของกูเนี่ย คือในชีวิตจริงนะครับมันเขาจะใช้เหล็กแต่พวกคอนกรีตเสริมเหล็กนี่มันแบบ เกือบรถไฟมันวิ่งเร็วๆนะครับแบบแรงสั่นสะเทือนแบบพวกคอนกรีตเสริมเหล็กมันจะแบบ รับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดีนะครับมันแบบพูดง่ายๆคือมันยืดหยุ่นไม่ได้อะครับ เดี๋ยว แล้วก็วางลงมานะครับ โอเค นี่นะครับ ตอนผมเล่นในมือถือผมก็ใช้กับพวก Minecart นะครับ Minecart มันก็คือรถรางนะครับที่เอาไว้วิ่งในเมืองนะครับ คือตอนนี้มันก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วค่ะที่ผมมาดึกนะเพราะว่า ผมมานั่งเคลียร์นี่อยู่ครับเคลียร์แบบ ต้องวางแผนว่าเฮ้ยกูต้อง cast ยังไงวะถึงจะมีคนดูนะครับเฮ้ยโดด นี่นะครับเดี๋ยวอีกอันนึงก็เอ้ยล่วง ผมให้ดูอีกอันให้ดูอีกมุมมองหนึ่งนะครับนี่ มันก็จะออกแบบเนี่ยแบบสะพานที่แบบยกสูงนะครับข้ามแม่น้ำนะครับส่วนตรงนี้นะผมทำเป็นดินให้มันขึ้นมานะครับให้มันแบบดูสวยงามขึ้นนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับเราก็ต่อบล็อกมาถึงอีกฝั่งนึงแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนกันเลยนะครับอีกอันหนึ่ง ตอนนี้ช่องผมก็ครบ2 ปีแล้วนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็อดทนอดกลั้นมา2 ปีนะครับเคยบินมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าผมกู้มาได้ครับ ตอนนี้เราก็ ต่อบล็อกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว โอเค โอ้ย คือถ้าคอมผมมันแหลกหนักๆก็ขออภัยด้วยนะครับคอมมันไม่ค่อยดีนะครับ จอมันก็แตกไปแล้วด้วยนะครับเครื่องนี้ต้องมอนิเตอร์มาเจาะใส่แทนนะครับ โอ้ยค้างอีกแล้ว ผมเราไม่ไหวจริงๆว่ะ เนี่ย โอ้ย โอ้ยนอมึงจะแหลกอะไรนักหนาเนี่ยเอาค้างอีกกู ชีวิตกูคอมก็ค้าง เอาไอ้เจ็บไม่ได้อีกโอ้ยเหี้ยวันนี้ผมไม่ไหวจริงว่ะ มันก็ดึกแล้วด้วย แม่งมึงจะแหลกทำไมวะเนี่ย โอ้กดปิดอัดกดหยุดอัดไม่ได้ด้วย โอ้กูไม่อยากอันใหม่แล้ว โอ้ยขออภัยครับคอมมันแหลกมากครับ โอ้ยกูแคสเกมไม่ได้เลยเนี่ย วันนี้ผมว่าต้องมี EP 2นะครับขอโทษจริงๆนะครับสวัสดีครับ โอเคนะพวกกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่ผมไปแก้คอมแหลกมานะครับ นี่ครับเราก็วางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็2พอชั้นที่3ก็3นะครับชั้นที่4นะครับก็3นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ยกขึ้นนะครับให้มันสวยๆ3 4 5ครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ลงมา1 3นี่นะครับสะพานเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอ้ โอ้โอ้แหลก โอ้ยกูขอร้องคอม จะว่าไปผมก็เบื่อแหละคอมแหลกแบบเนี้ย เป็นใครใครยังไม่เบื่อผมแบบเพราะว่าคอมผมเขาเรียกอะไร แรมมันไม่ค่อยดีนะครับเขาบอกแบบเป็น ที่การ์ดจอนะครับ ผมจะไปซื้อมาใช้อยู่เนี่ย ผมวางผิดปะวะ ถูกแล้วถูกแล้วโอเคผมนึกว่าวางผิดตกใจหมด นี่นะครับสะพานรถไฟของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็วางรางรถไฟเลยนะครับ นี่ครับวางไปให้สุดเลยนะครับ ถ้ามันวางไม่ได้ก็ไปเปลี่ยนนะครับ เล็กนะ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสะพานรถไฟเดี๋ยวจะมี รถไฟปฐมฤกษ์ด้วยนะครับ ก็กลับมาพบแล้วนะครับ วันนี้ก็ เมื่อคืนผมแคสจนดึกวันนี้ก็มาเตรียมขบวนรถปฐมฤกษ์ที่จะวิ่งข้ามสะพานที่ผมสร้างนะครับ นี่เป็นหัวจักรไอ้น้ำนะครับหนึ่งขบวนแล้วก็เป็นตู้โดยสารอีก4คันนะครับ นี่เราก็กดคลิกวิธีขับนะเราคลิกขวาเข้าไปนะครับ เรากด G ครับ นี่นะผมเติมน้ำไว้น้ำก็ใส่ตรงช่องนี้นะครับ แล้วเรา ถ้าเชื้อเพลิงกับพวกที่ทำจุดไฟครับ มันมีใช้ไม้ได้ไหมเฮ้ยใช้ไม้ได้ว่ะแต่ไม้ไม่ดีนะฮะ แนะนำใช้ถ่านหินดีกว่า นี่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนอกรถไฟกันนี่ควันขึ้นแล้วพร้อมออกแล้วนะครับ กด W นะเพื่อมันเดินหน้านะครับ อันนี้ต้องรอเครื่องมันร้อนนิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเครื่องมันร้อนก็มันก็ออกได้นะครับเดี๋ยวนี้ออกไปยัง นี่ไงเริ่มขยับแล้ว พอรถไฟเริ่มขยับเรากด W ค้างนะจนกว่าความเร็วมันจะขึ้นนะครับ ผมเองก็ขับรถไฟไม่เป็นหรอกครับ เคยเล่นแต่ SCR ไม่เคยมาขับใน Minecraft นะครับโอ้มืดอีกแล้วเดี๋ยวผมปรับเวลาก่อน นี่นะพอความร้อนได้ที่รถไฟมันก็จะวิ่งฉิวเลยนะครับ จะได้นะเพลาที่อยู่ตรงล้อมันไม่หมุนนะมันจะสมจริงกว่านี้นะครับ ตู้หางมาครบไหมโอเค นี่เขา นี่ครับเราสามารถลงจากรถไฟค่ะแล้วที่รถไฟวิ่งอยู่ได้นะครับ ดูพาไปดูตอนมันข้ามสะพานดีกว่า โดด นี่นะครับสะพานที่ผมสร้างไว้เมื่อคืนนะครับ นี่นะครับรถไฟก็กำลังจะข้ามสะพานเดี๋ยวเปิดเสียงดีกว่า นี่นะครับรถไฟก็กำลังข้ามสะพานมาแล้วนะครับ มาดูนี่มาแล้วยิ้มปิดเสียงไว้นะครับ นี่นะมาแล้วเห็นไหมจึกจักจึกจัก ก็เป็นไงบ้างครับชอบกันหรือเปล่าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ